สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลครับ ตอนนี้ก็อยู่ห้องครับ คือเก่าครับจากแรงงานมาสองมือก็ เดือนนี้เพิ่งได้งานสองมือครับบ่มีงานนะครับ ตอนเช้านี่ก็ฝนตกครับนี่ ฝนตกแห้งเติบอยู่ นี่ก็เช้าๆก็บรรยากาศข้างบ่อปลาคือเก่าครับ กับอากาศฝนตก ตกแห้งเติบอยู่ใครอยู่มันคลายร้อนได้จักหน่อยนึง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีผู้ติด
นะครับ นั่นบ่อปลานั่นเขาก็สูบแล้ว สูบแต่มื้อหลายมื้อแล้วครับ อยู่ข้างบ่อปลาคือเก่าแล้วครับนี่ฝนตก อากาศตอนเช้าๆนะครับ ตกแห้งเติบ ได้คือ ยามคืนก็บ่ตกเนาะมาตกตอนเช้าเนาะ ตกตอนเช้านี่คนเขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการมันสิไปเฮ็ดจั่งใดตกตอนเช้าก็ได้ แฮ่งแต่ทางออกทางเข้ายากแฮง เป็นดินลูกรังครับทางออกทางเข้ายามใดกทมเขาสิมาเฮ็ดน้อนี่เนาะ มีงบประมาณเนาะ เฮ็ดถนนดีๆเฮ็ดถนนคอนกรีตแล่นเข้ามา นี่ดีอยู่เนาะ ขนาดเขตกรุงเทพเด้นี่ เขตกรุงเทพเขตกรุงเทพ มื้อนี้ฝนตกตกคัก อยู่ห้องคือเก่าล่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มครับ มันได้ไอฝน นะครับ ผมก็ได้ดูแลต้นไม้นี่ละได้เบิ่งได้แยง นะครับ มื้อนี้ฝนฟ้าตกดีครับ ฝนตกฝนตก อยู่ต่างจังหวัดตกบ่น้อยเนาะ จังหวัดตกไหนแหน่ตกฝนตกจังหวัดใดแหน่ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ อยู่กรุงเทพตอนนี้อยู่ลาดกระบังตกแล้ว ครับ กับเช้าวันศุกร์เด้อครับ เช้าวันศุกร์ นะครับ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ล่ะวันศุกร์ที่ สิบเอ็ดเนาะ เช้าวันศุกร์ที่สิบเอ็ด ฝนตก แต่ว่าก็ตกก็ดีอย่างนึง แต่มันก็แฉะมันจืดมองมองมองท้ายรถคันนี้นั่นนี่ มันน้ำมันขังมันเป็นขี้ตมไหม รถแล่นออกวันเขาก็ยากยาก นะครับ รถก็จอดหลาย สงกรานต์แล้วใกล้สงกรานต์แล้ว ผู้ใด ได้กลับบ้านก็ดีครับมีเงินมีทองกลับบ้านกลับช่องนะครับ ก็ขอให้เดินทางไปตลอดปลอดภัยนะครับขับรถก็ระมัดระวัง นะครับ จะได้เช้านี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับเอาคลิปสั้นๆเนาะ สวัสดีครับ